ความรักเป็นของสวยงามนะคะ ถ้าเราเข้าใจที่จะรักค่ะ ถ้าความรักของเราเริ่มต้นอย่างคนที่ขาดสติปัญญา เราจะพบว่าความรักนั้นจะนำมาซึ่งความเจ็บปวดนะคะ เวลาที่เรารัก เราต้องฝึกฝนที่จะเข้าใจคนที่เรารักด้วยค่ะ ถ้าเราปรารถนาที่จะให้คนที่เรารักนั้นทำอะไรดั่งใจของเรา เราอาจจะทุกข์ก็ได้นะคะ แต่ถ้าเผื่อเรามีโอกาสที่จะพัฒนาสติปัญญาของเรา แล้วก็เข้าใจคนที่เรารักอย่างลึกซึ้ง เพราะการเข้าใจอย่างลึกซึ้งนี่เองค่ะ ที่จะทำให้เรารู้ว่าทำไมเขาถึงเป็นอย่างนั้น เวลาที่เราฝึกมองคนอย่างนี้นะคะ เราจะรู้ว่าความกรุณาของเราที่ออกไปนั้น เป็นมิติที่เป็นผลพวงแห่งความรักแล้วล่ะค่ะ การให้โอกาสคนที่เรารักได้มีโอกาสปรับเปลี่ยนพฤติกรรม อย่างคนที่รู้ว่าเราพร้อมที่จะให้โอกาสเขาเสมอนั้น เป็นหนทางที่ดีที่จะทำให้ความรักของเรายั่งยืนนะคะ ท่านอย่าคิดที่จะรักแค่เพียงรัก แล้วทำให้คนที่รักนั้นเป็นดังใจท่านค่ะ แต่ขอให้ท่านมีความสุขที่ได้รัก และพัฒนาชีวิตของท่านที่จะรักอย่างต่อเนื่อง ในขณะที่คนที่เรารักนั้นทำสิ่งที่ผิดพลาด แล้วก็รู้ว่าความผิดพลาดนั้นจะทำให้เราสามารถมองหาทางออกที่จะพัฒนาความรักของเราด้วย จงพัฒนาสติปัญญาของเราเพื่อรักนะคะ แล้วมีความสุขที่ได้รักค่ะ ขอให้โลกนี้มีสันติเพราะรักที่มีสติปัญญานะคะ ธรรมสวัสดีค่ะ